ใครกำลังตามหามือถือในกลุ่มราคาประมาณ ห้าพัน บาทบวกลบนิดหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ วันนี้อุ้มเอายาแรงมาฝากกัน ไม่ใช่ใครที่ไหนตัวนี้ฮิตมากๆนะคะ กับ Xiaomi Redmi Note nine Series ค่ะขวามือของอุ้มตัวนี้คือ Xiaomi Redmi Note 9 นะคะ ส่วนซ้ายมืออันนี้คือจะเป็น Redmi Note 9 Pro ค่ะ ทั้งสองตัวมีความเก๋ไก๋แล้วก็มีความแตกต่างกันแต่วันนี้ค่ะอุ้มอยากจะดึงเอาเจ้าตัวนี้เลย Redmi Note 9 นะคะ ที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับอุ้มหลังจากที่เล่นมาหลายวันนะคะ รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆจริงๆ อยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ จะมีน่าสนใจไปดูกันเลย ไปดูกันที่ความคุ้มค่าแรกนะคะ อุ้มขอเป็นเรื่องของดีไซน์นะคะ เป็นเรื่องของตัวเครื่องละกัน คือจะบอกว่าในความรู้สึกของอุ้มนะ กับราคาประมาณนี้นะคะ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าอุ้มมาถือแบบนี้อุ้มรู้สึกเลยว่า เอ้ย ตัวนี้เนี่ยมันน่าจะแพงกว่านั้นนะคะ อาจจะอยู่ที่หมื่นต้นๆหมื่นกลางๆด้วยซ้ำค่ะ วัสดุที่เขาเลือกมาใช้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว มาดูด้านหลังกันก่อนนะคะ ด้านหลังเนี่ยอุ้มชอบการวางกล้องมากๆ คือกล้องเนี่ยมันเป็นการวางกล้องสี่ตัวตรงกลางคล้ายๆกับแบรนด์อื่นๆนั่นแหละ แต่ว่าดีไซน์นะคะ อุ้มรู้สึกว่ามันมีขนาดเล็กนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันลงตัวกว่าเนาะ แล้วก็จะมีไฟแฟลชอยู่ข้างๆตรงนี้ ส่วนตรงนี้ค่ะ อันนี้สิ่งที่อุ้มชอบมากที่สุดค่ะ เป็นการวางนะคะ ที่สแกนลายนิ้วมือด้านหลังที่สวยที่สุดตั้งแต่อุ้มเคยเห็นมา คือตราบใดที่มันยังต้องมีด้านหลังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางแบบนี้นะคะ มันทำให้รู้สึกว่ากลมกลืนไปกับตัวเครื่องนะคะ แล้วก็สีที่อุ้มถืออยู่ตัวนี้ค่ะ คือสี Midnight Grey ถ้าคุณอาจจะแบบ เอ้ย ไม่ชอบสีนี้นะคะ ยังมีให้เลือกอีกสองสี คือสี Polar White นะคะ แล้วก็สี Forest Green นั่นเองค่ะเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ จะเจอกับโลโก้ Redmi ค่ะ ก็คือด้านหลังเนี่ยถือว่าสวยมากจริงๆค่ะ แล้วก็วัสดุตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่าถ้าอุ้มเอามาเทียบกับตัว Redmi Note nine Pro นิดนึงค่ะ วัสดุของเอ่อด้านหลังเนี่ยจะเป็นกระจกนะคะ แต่ว่าดีไซน์เนี่ยใกล้เคียงกันมาก แตกต่างกันเรื่องของการสกรีนว่ากล้องเนี่ยมีความละเอียดเท่าไหร่แค่นั้นเองนะคะ ถ้าเอามาถืออย่างนี้จริงๆ ก็แทบจะแยกไม่ออกเนาะว่าตัวไหนใช้กระจกหรือใช้พลาสติก เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าราคานี้นะคะคุ้มมากๆพลิกมาดูด้านหน้านิดนึงค่ะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะจะมากับหน้าจอที่ชื่อว่า Hotshot Display ด้านหน้านะคะจะขนาด หกจุดห้าสาม นิ้วค่ะ ความละเอียดจะเป็นระดับ Full เอช ดี Plus นะคะ แล้วก็ประกอบไปด้วยหน้าจอเนี่ยเกือบทั้งหมดเลยนะคะ จะมีแค่กล้องหน้าค่ะที่อยู่ตรงมุมตรงนี้นะคะ จะเป็นกล้องหน้าแค่ตรงนี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราใช้งานเราก็รู้สึกเลยว่าเออมันเต็มจอเต็มตาดีนะคะ และความละเอียดเนี่ยว่ากำลังโอเคเลย ก็คือว่ามีความคมชัดนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการตัดแสงสีฟ้าอีกด้วยค่ะ อันนี้คือเรื่องของความสวยงามนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความแข็งแกร่งค่ะ ยอมรับเลยอะซูฮกมากนะคะ เพราะว่าเขาใส่นะคะกระจกที่เป็น Corning Gorilla Glass เวอร์ชันห้า มาให้ อุ้มเชื่อว่าที่ราคาต่ำกว่าหมื่นเนี่ยน้อยแบรนด์ที่จะยอมใส่ตัวที่เป็น Gorilla Glass ห้า แบบนี้มานะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ อ่ะยังมีอะไรอีกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะใช้พอร์ตที่เป็น ยู เอส บี-C นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีอุปกรณ์อื่นๆที่ใช้พอร์ต ยู เอส บี-C อยู่แล้วก็เสียบกันได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องหาอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าเปลี่ยนสายไปไปมาๆ แล้วก็ยังมีรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิลนะคะ ใครที่ยังต้องใช้รูเสียบหูฟังอยู่ ตัวนี้มีนะจ๊ะทุกคนอ่าแล้วก็ตัวสล็อตนะคะสำหรับใส่ซิมค่ะ เขาจะแยกเป็น สอง ซิมบวกกับ หนึ่ง นะคะ micro เอส ดี card เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาแย่งว่าจะเลือกซิมสองหรือจะเลือกเป็นใส่ micro เอส ดี นะคะ ใส่ได้ทุกอันเนาะอ่าเรื่องของการกันน้ำบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีเรื่องของเอ่อตัว splash proof เนาะก็อาจจะแบบเอ้ยไม่ได้ถึงขนาดว่าแบบเอาไปกันน้ำได้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าน้ำกระดงกระเด็นอะไรแบบนี้มันจะมี nano coating อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเอาเป็นว่าค่ะเรื่องของการดีไซน์เวลาอยู่ในมือของอุ้มเนาะก็สวยงามดีนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยอุ้มรู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้หนักมากเกินไปนะคะ แล้วก็ความหนาเนี่ยก็ไม่ได้หนาเลย ถ้าเทียบกับแบตเตอรี่เนาะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันต่อไปว่าแบตมันมาเท่าไหร่บ้างค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องนี้อุ้มให้คุ้มค่า ไปกันต่อที่เรื่องของกล้องดีกว่านะคะ อันนี้เป็นความคุ้มค่าที่สองที่อุ้มอยากจะเล่าให้ฟัง ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ เอ ไอ Quad Camera นะคะ มีกล้องหลังทั้งหมด สี่ ตัว ประกอบไปด้วยตัวเลนส์หลักนะคะ สามารถถ่ายที่ความละเอียดสูงสุด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ซึ่งเราสามารถที่จะยกขึ้นมาถ่ายที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราสามารถที่จะ crop บางส่วนของภาพเอาไปใช้งานต่อได้ สังเกตดูว่าภาพที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เมื่อเรา crop เนี่ยในส่วนเล็กๆ เราก็ยังสามารถเอาไปอัพโซเชียลอะไรแบบนี้ได้สบาย หรือเราจะเอาภาพใหญ่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลอันนี้ไปสามารถใช้เป็นงานปริ้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครนะคะรู้สึกว่าเอ๊ะยังมีเทคโนโลยีอื่นอีกหรือเปล่าค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ โฟร์ in วัน Super Pixel นะคะ คือค่า F ของมันเนี่ยสูงมากอยู่แล้วที่ F จุดหนึ่ง หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของ โฟร์ in วัน เนี่ยใส่เข้ามาทำให้ขนาดของไมครอนนะคะ ขนาดของตัวพิกเซลเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ไมครอนนะคะ ก็คือถือว่าเซ็นเซอร์อันนี้มีขนาดใหญ่มากๆเลย เทียบกับราคาแล้วนะคะ แล้วคุณยังสามารถที่จะผนวกกันนะคะ ใช้ร่วมกันกับค่า F ที่มีความกว้างทำให้การถ่ายภาพในเวลากลางคืน สามารถทำได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเจ้าตัวนี้มีโหมดกลางคืนมาให้นะคะ คุณสามารถที่จะยกถ่ายภาพในเวลากลางคืนในที่แสงน้อยได้เลยค่ะ อุ้มได้ทดสอบในหลายๆสถานการณ์นะคะ สามารถทำออกมาได้ดีทั้งในเวลากลางวัน แล้วก็ในเวลากลางคืนเนี่ยก็คือมีน้อยในภาพอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าสามารถดันภาพขึ้นมาได้สว่างดียังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ยังมีกล้องตัวที่สองค่ะ เป็นแบบ Ultra Wide สามารถถ่ายได้ที่ความกว้าง หนึ่งร้อยสิบแปด องศานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราเอ้ยถอยหลังไปไม่ได้แล้ว เราต้องยกขึ้นมาถ่าย แล้วก็กด Ultra Wide นะคะ ภาพของเราที่ได้เราก็จะเก็บภาพได้รายละเอียดกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล ตัวกล้องที่สามนะคะ จะเป็นเลนส์ที่เป็นวัดชัดลึกชัดตื้นชัดลึกนะคะสำหรับช่วยวัดระยะนั่นเองค่ะ ตัวนี้ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลนะ แล้วก็ยังมีค่ะโหมดบุคคลค่ะ ถ่ายภาพแบบภาพยนตร์เลย คือทำหน้าชัดหลังเบลอเนาะ แล้วก็อัตราส่วนของมันเนี่ยจะเป็นแบบโรงภาพยนตร์คือตัดบนตัดล่างนะคะ ก็จะมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ จะเป็นเลนส์ macro ใครที่ชอบส่องพระนะคะ ถ่ายวัตถุที่มันเล็กๆ เลนส์ตัวนี้ค่ะ มี auto focus นะคะ ที่ระยะ สองถึงสิบ เซนค่ะ ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล เอาว่าทั้ง สี่ เลนส์ค่ะ เอามาใช้งานร่วมกันก็สามารถจะถ่ายได้ทุกช็อตเนี่ยออกมาเป็นอย่างดี แล้วคุณภาพเนี่ยเดี๋ยวอยากให้ดูเองค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนกล้องหน้านะคะ กล้องหน้าจะมาพร้อมกับความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซลค่ะ อุ้มได้ทดสอบถ่ายและ แล้วก็ถ่ายเรื่องของทำหน้าชัดหลังเบลอได้ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะ แล้วอุ้มชอบในเรื่องของ skin tone ค่ะ ทำ skin tone ออกมาได้ คือไม่ได้รู้สึกว่าแบบเอ้ยสวยเวอร์เกินไปนัก หรือว่าแบบหน้าเนียนเกินไปกำลังโอเคเลยทีเดียว การตัดขอบนะคะทำได้ดีทั้งเรื่องของกล้องหน้ากล้องหลังเลยในการถ่ายภาพแบบบุคคล แล้วยังมีโหมดนะคะวิดีโอสั้นนะที่เขาใส่มา มันก็จะเป็นลูกเล่นสนุกสนานนะคะ สามารถถ่ายได้ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเหมือนกันค่ะ เอาว่าตัวนี้เนี่ยสำหรับราคาประมาณนี้เนาะใครที่ต้องการใช้ถ่ายรูปนะคะ อุ้มถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่คุ้มมากๆเลยล่ะ โอเค ระหว่างอุ้มเล่นนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะ เล่าไปด้วยนะคะว่า performance ของเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ นอกจากหน้าจอมันจะสวยงามแล้วเนาะที่ หกจุดห้าสาม นิ้วค่ะ ตัวนี้ค่ะมากับชิปเซตนะคะที่เป็น MediaTek นะคะเอ่อ Helio จี แปดสิบห้า อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ค่ะถือว่ามีการพัฒนาขึ้นมาจากตัวก่อนนะคะ ที่เป็นตัวเอ่อ Redmi Note แปด นะคะ เยอะเลยทีเดียวมาที่ Note เก้า ตัวนี้นะคะสำหรับอุ้มเนี่ยอุ้มถือว่าสามารถเล่นเกมแรงๆได้เอ่อถือว่าโอเคนะคะ คือตัวเครื่องเนี่ยร้อนแหละ ถ้าสมมุติแบบเราไปเปิด frame rate สูงนะคะ หรือว่าถ้าเราเนี่ยใช้งานมันหนักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดพวกแบบ เอช ดี สูงๆทั้งหมดนะคะสำหรับตัวเกม แต่ว่าบางเกมค่ะ อย่างเช่นเกมนี้ค่ะ อันนี้อุ้มก็เปิดกราฟิกแบบสูงสุดนะ หลังจากเล่นค่ะ เล่นไปเล่นมาก็เออ ก็ไม่ได้ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเล่นได้ค่ะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้เนี่ยถึงจะมีขนาดที่คือตอนแรกเนี่ยดูไม่รู้หรอกว่าแบตมันก้อนใหญ่ไหมนะคะ เอาสรุปว่าเอาแบตก้อนใหญ่จะให้มา ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมแปร์นะคะ แล้วก็ถึงจะตัวเล็กราคานี้ค่ะ ก็ยังมี fast charge นะคะ ที่ สิบแปด วัตต์ให้มาอีกด้วย เออ เอากับเขาสิ ก็คือที่ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทตัวนี้นะคะ ให้มาคุ้มๆกันไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังมองหานะคะ มือถือที่ไว้สำหรับเฮ้ยเล่นเกมบ้างนะคะ ใช้งานบ้างนะคะ หรือว่าใช้งานทั่วๆไปบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ทำออกมาได้คุ้มค่ามากเลย เราจะชนะไหมอ่ะ เราต้องชนะสิ แน่ ได้ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยถือว่าดังดี เดี๋ยวอุ้มลองเปิดเสียงให้ฟัง อันนี้เกือบสุดนะคะ เพื่อป้องกันลำโพงแตก เห็นไหม ดู เฟรมของเขานะคะ ขอบเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอยู่ตรงนี้ส่วนใหญ่มือมันก็จะบังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เอ่อทั้งสีสันเองนะคะ ทั้ง performance ในการเล่นเนี่ย อุ้มลองเล่น Speed Drifter ค่ะ Speed Drifter เนี่ยจะร้อนกว่าเกม Kart Rider นี้นิดนึงนะคะ ถ้าถามอุ้มนะ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่าทำเรื่อง performance ออกมาได้น่าสนใจมากๆค่ะ ความคุ้มสุดท้ายที่จะเล่าให้ฟังก็คือเป็นเรื่องของราคานั่นเองค่ะ คือถ้าให้อุ้มเทียบสเปคนะในระดับที่ราคาใกล้ๆเคียงกันหรือว่าสเปคใกล้เคียงกันค่ะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมา win นะคะในเรื่องของ หนึ่ง ราคา สอง คือในเรื่องของขนาดหน้าจอ สาม คือในเรื่องของชิปเซ็ตนะคะ สี่ ในเรื่องของการที่ทำ fast charge ได้เร็วกว่าค่ะ อย่างเช่นถ้าคู่แข่งเนี่ยอย่างสเปคตัวที่เขาวางขาย All Channel อะเนาะมันจะเป็นตัว RAM สี่ กิก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะคะ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คู่แข่งก็จะอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่าๆหมื่นนิดๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยถือว่าตัว Redmi Note เก้า เนี่ยทำออกมาได้ถูกใจมาก แล้วก็รู้สึกว่าเอออยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปซื้อใช้งานกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นไม่ต้องเป็น RAM สี่ กิกก็ได้ ไม่ต้องเออมีความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกก็ได้นะคะ ยังมีตัวที่เป็น Online Exclusive ค่ะเออราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ RAM ให้มา สาม กิก ROM ให้มา หกสิบสี่ กิก ซึ่งถ้าใครแบบเอ้ยถ่ายรูปไม่ได้เยอะนัก ไม่ได้เน้นถ่ายวิดีโอนะคะ เล่นเกมพอประมาณ ตัวเล็กนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ สามารถซื้อได้นะคะที่ JD Central Shopee แล้วก็ Lazada ค่ะ สามารถซื้อได้ สามช่องทางเลย แต่ว่าถ้าคุณรู้สึกว่าฟังมาแล้วดูรูปแล้วเฮ้ยอยากได้มันท็อปกว่านี้ค่ะ เรายังมีตัวนี้มานำเสนอคุณอีกก็คือนี่ Redmi Note เก้า Pro นะคะ หลังจากที่อุ้มเล่นแล้วอุ้มประทับใจตัวนี้มากเลยทีเดียว เพราะว่าอะไรหลังจากถ่ายรูปนะคะ เออ มันถ่ายภาพออกมาได้สวยจริงๆอ่ะ เดี๋ยวตัวตอนท้ายอุ้มมีตัวอย่างภาพให้ดูกันนิดนึงแล้วกันนะคะ ใครที่รู้สึกว่าแบบ เอ้ย อยากจะได้ตัวท็อปกว่าก็จัดตัว Redmi Note เก้า Pro ตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังลังเลอยู่นะคะ อุ้มเชื่อมั่นอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะว่า Xiaomi เนี่ยอยู่รอบๆตัวเราเกือบทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นจอมอนิเตอร์ก็ Xiaomi นะคะ หม้อทอดและน้ำมันก็ Xiaomi เครื่องดูดฝุ่นก็ Xiaomi มือถือก็ต้อง Xiaomi เช่นเดียวกันค่ะ การดีไซน์ การทำมือถือของมาของเขาออกมาเนี่ยแต่ละเครื่องนะคะ สมาร์ทโฟนของเขาเนี่ย อุ้มว่าสเปคเนี่ยคือสเปคเนี่ยสุดด้วยราคาก็ถูกด้วย เอาเป็นว่าใครที่สนใจนะคะ ก็ลองเป็นเจ้าของดูสักตัวหนึ่งแล้วคุณจะชื่นชอบในมือถือ Xiaomi ค่ะ วันนี้อุ้มขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีค่ะ